นะครับ กราบอาราธนาท่านพระอาจารย์กุหลาบอนารโย วัดป่าโคกสอนจังหวัดขอนแก่นท่านพระอาจารย์ถาวรอนุตตโรที่พักสงฆ์กองมอเจปทุมธานี พระอาจารย์สมศักดิ์พัทโยวัดสว่างแดนจังหวัดสกลนคร ท่านพระอาจารย์รีอนิโล วัดป่า มหาสารคามท่านพระอาจารย์สมัยญาณวโร วัดป่าบ้านเขา จังหวัดมหาสารคามท่านพระอาจารย์โยปุริปัญโย วัด จังหวัดมหาสารคาม ท่านพระอาจารย์ไพบุญฐานิสริพักสงฆ์ดงสร้างธรรมจังหวัดสกลนคร เจ้าที่การบนไทย อาคม ข้าววนารนคร ที่การกา โพชัยเจริญจังหวัด
เรียนเชิญ
สิบพอดีนี่สิบกับอาจารย์เพิ่นเพิ่น
เอ่อ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เรียนเชิญชุดที่สี่ นายคมสันนามประมา
จังหวัดสกลนคร พระธิการวิรัตธรรมรักขิโต
เชิญชุดที่ห้า นายวัฒน์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครเขตสองดาว
ท่านพระครูวินัย ธรรมนิวิทย์วัดโนนแสนกันจังหวัดสกลนคร ท่านพระครูวิมลจิตตาภรณ์วัดพุทธารามจังหวัดสกลนคร ท่านพระครูสุวัฒน์ ประสิทธิพลวัดศรีจำปาชนบทจังหวัดสกลนคร ท่านพระครู สิมาธิธรรมาภรณ์วัดป่าภูทองจังหวัดมหาสารคาม ท่านพระครูวีระชัยสุนทรวัดป่าโคกสว่างจังหวัดสกลนคร ท่านพระครูสัตยา
ตายไปคนเดียว และกำลังสวย เดินแล้วหมอบ
พี่ขอไปหน่อยขอไป
ท่านอาจารย์สัญญาเบี่ยงให้นิดนึงได้ป่ะค่ะ คุณหนู ท่านอาจารย์สัญญาเบี่ยงให้นิดนึงค่ะหน่อย
องค์ครับเดี๋ยวตรงกลางครับตรงกลางครับตรงกลางว่างเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เยอะเกิน เลยไม่รู้จะหยิบ เลยจิ้มปืนเลย
เรียนเชิญชุดที่หก พระปีชยุทธโนนลือชา รักษาการสตรีอำเภอสองดาว ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล
ช้าๆครับวางขวางครับวางขวาง
การพัฒนาท่านพระครูประทีปธรรมธีราภรณ์วัดศรี
โอเค
วัดศรีวิไลจังหวัดสกลนครท่านพระครูสุนทรวิหารธรรมวัดเจติยานคีรีวิหาร
เรายืน
จังหวัดบึงกาฬท่านพระครูปัญญาวราจารย์
ยืนเรียง
อ๋ออยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย
พี่ระวังหน่อยพี่พี่แกลองลงไป
แจ้งสองดาววสี่สอง ร้อยยี่สิบสามอุทยานภูผาแอก
เรียนเชิญชุดที่เจ็ด คุณครูจิราพรชัยมาศ ดรสราวุธงามหอม อาจารย์ประจำหลักสูตรรัฐศาสตร์ นายบุญยืม งามเปี่ยม อาจารย์ประจำสาขาพุทธศาสนา นายเสกสรรศรีบุษยกุล ข้าราชการบำนาญ นางแก้วศรีบุษยกุล ข้าราชการบำนาญ แม่ชีสวัยอภัยแสน นายมนตรีประสบสันวัฒนา
ถ่ายเพลินนะ ถ่ายเพลินลืมเหลียวหลัง ถ่ายเพลินลืมเหลียวหลัง
ว่าเราได้เราเราอยู่ไปนะ
อย่างร้อยลงครับผมอีกองลงครับ สักครู่ครับสักครู่ เฮ้ยหลบหลบที่มัน องแรกครับองแรกครับ
ครูบาเบี่ยงให้แน่
อีกหน่อยครับครูบาได้ป่ะครับ
เรียนเชิญชุดที่แปด คุณครูนิพาฉินถุย ข้าราชการบำนาญ คุณครูภัทรพรนามสอน ข้าราชการบำนาญ ดรเภสัชกรหญิงอารยาสุภวัฒน์ อาจารย์ประจำภาควิชาแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม คุณแม่คณิษฐาสุขาภิวัฒน์ คุณครูปัณณธรจุลชีพ คุณแม่ เรียนเชิญชุดที่เก้าชุดพิเศษ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เทพลักษณ์ สิริธนวุฒิชัย คณบดีแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ผู้แทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยบาลศรีนครินทร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น นายพัชระเยี่ยมวานิชนันท์ นักพัฒนากิจการ สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ นายธัญพัฒน์สมบัติวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์ศรีสะเกษ คุณสุทธิรัตน์บุษดี หัวหน้างานการพยาบาลที่บ้านและชุมชน โรงพยาบาลมหาสารคาม นายปราโมท